โทรทัศน์ SAMSUNG เครื่องนี้ไม่มีภาพเลย AV ไม่มีภาพแต่สัญญาณทีวีมี snow นะมี snow นะนี่นะครับนะ ไม่มีภาพเลยนะครับนะมีภาพเลยแต่ มี snow เนี่ย <laughs> แล้วอีกไม่นานก็ตัดเป็นสีฟ้านะครับนี่ แต่ในส่วนของ AV ไม่มีภาพนะครับ เหตุการณ์เกิดจาก หลังจากที่มีการเอากล่องสัญญาณทีวีที่คิดว่ามันน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วมาเสียบมันก็พังเลยนะ อย่างนั้นนะครับ รถนะครับ CB20F 10MJ KS1A20F10 ในกรณีที่เอาแจ็คมาเสียบบางทีเราต้องดูตรงแจ็คนี้ด้วยนะครับ บางครั้งบางทีเสียบเข้าไปแล้วแจ็คมันไม่ต่อกลับคืนมานะครับเพื่อนๆนะ ต้องดูด้วยนะครับเราเสียบด้วยเสียบด้านหลังด้วยเสียบตรงนี้ด้วยเพราะตัวนี้เขาใช้ในการตัดต่อ AV นะครับ สัญญาณมีสโนว์ โอ้ทันเตอร์หอไม่มีซิงค์ระบายความร้อนนะตัวนี้เนาะ สุดยอดจริง <coughs> ทีนี้เดี๋ยวผมดูแจ็คก่อนสัญญาณ AV ไม่เข้าได้ดูแจ็คก่อนดีกว่าเนาะ โอ้โห มีการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับนะแจ็คตัวนี้ไม่มีคำว่าหลุดแน่ๆนะครับ เนื่องจากว่ามีการต่อแจ็คในลักษณะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาใช้แจ็คตัวนี้ในการตัดต่อนะครับระหว่าง AV ด้านหลังแจ็คด้านหลังนะครับนี่แจ็คด้านหลังเนี่ยกับแจ็คด้านข้างนะครับถ้าเสียบแจ็คด้านข้างเข้ามันจะตัดแจ็คด้านหลังออกไปนะครับ สุดยอดจริงๆต่อแล้วนะครับนี่ต่อแต่นานแล้วนะครับ8 ปีแล้วนะครับนี่ ไม่ได้การเลยคงไม่เสียแน่ๆนะครับจุดนี้ แต่ทำไมมันไม่มีภาพนะครับ ได้ทำการทดสอบแล้วระหว่างเสียบด้านหลังกับเสียบด้านข้างก็ไม่มีภาพ เสียงมีไหม เมื่อไม่มีภาพเสียงมันก็ไม่มีนะครับ มันปิดเสียงนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกัน โอ้โหเป็นแบบนี้นะข้างในนะครับนะ ทำไมไม่มีภาพ เราต้องมาดูแจ็คด้วยนะครับเสียบแจ็คลงมานี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ดูด้านล่างก็สวยงามดีจังจริงเลย <coughs> งามคักพี่น้องเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ว่ามันขาดมันแตกหรือไม่อย่างไรนะครับในส่วนนี้นะ ในส่วนของแจ็คนี่ด้วยนะครับแต่มันก็ดีจริงๆนะไม่เป็นไรเลยนะครับ นี่เนาะ เรามาดูจากวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ย เขาขาดไหมนะครับถ้าลงมานี่นะขาดไหมนะครับนะ มาดูนะครับ เอาจิ้มตรงคำว่าวิดีโอเนี่ยนะครับนะ วิดีโอมันจะสีเหลืองๆเนี่ยครับ จิ้มตรงวิดีโอนะครับ แล้วก็มาจิ้มหาอยู่แถวนี้ เอามันเส้นไหนเป็นเส้นไหนมาเนี่ย ทำไมมันถึงกันหมดเลย โอ้โหทำไมมันถึงกันหมดเลยล่ะครับ เนี่ยจิ้มตรงนี้ แล้วก็วัดมา <laughs> มันก็ถึงกันเบิด มันไม่น่าจะถึงกันหมดนะพูดถึงเนี่ย อ้าวนี่ก็ช็อตอีกแปลกเหมือนกันนะดูนะครับ มิเตอร์ใช้เสียงนะครับ ปกติมันจะดังอยู่ข้างหนึ่งไม่ดังอยู่ข้างหนึ่งในพวกนี้ ให้ดูนะครับนะตรงนี้นะ อินพุตมาเนี่ย นี่คือดัง สลับขา เอ้ยนี่ดังสลับขา สลับขาก็ดังด้วยไป ดีไป เริ่มจะได้การนะเริ่มจะหาเห็นแล้ว แล้วดูเข็มนะ ตั้งมิเตอร์ให้ได้0 โอห์มนะ เริ่มจะได้การแล้วนะครับเพื่อนๆผมวัดเห็นเนี่ยถึงกันเลยนะเนี่ยดูนะครับ นี่นะ นะครับ นี่นะ นี่นะครับ โอ้ยนี่ สลับขา สลับข้าง ไม่แจ็คช็อตก็ มีไดโอดช็อตแน่ๆเลยนี่ ถอดสายนี่ออกก่อนนะ ถอดออกแล้ว วัดดู ถ้าช็อตแล้วแจ็คช็อตเลยนะ โอ้ยไม่ได้ช็อตในแจ็คนะครับ ไม่ง่ายแล้วทีนี้ เสียบเข้าไปใหม่เสียบเข้าไปใหม่ โอ้ย เสียบยากดอกนะเศร้าๆ <laughs> พอแล้ว <coughs> อันขั้นเว้าพี่น้อง ขั้นเสียบ เสียบไปเสียบมาขั้นแล้วล่ะ เอางี้มาดูตรงนี้ดีกว่าเนาะ ถ้าเป็นในลักษณะของแจ็คตัวนี้มันช็อตให้ดูไดโอดตัวนี้นะไดโอดตัวนี้ มาดู รวบรัดตัดตอน ข่านวัด เอามาดูไดโอดตัวนี้ดีกว่านะถ้าวัดแจ็คตัวนี้มันช็อตนะอย่างที่เห็นเนี่ยมาดูไดโอดตัวนี้ด้วย น่ะ สลับขา เห็นไหมโอเคนะครับไดโอดช็อตอยู่ ข่านเผาลงมือได้ โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่าไดโอดตัวนี้ มาดูได้ป่ะเนี่ย ต้องเบิ่งอีกกี่วะ โอเคนะครับ นี่นะนี่ไดโอดตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวดูกันซูม นี่นะครับ ไดโอดนี่นะตรงนี้นะครับ นี่เด้อ เห็นนะครับ นี่นะ <laughs> เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง ปีนหน้าปีนหลังนี่ไปวัดก็ได้ขานเรื่องมือก็ได้ ขี้เกียจนะครับวันนี้ เอางี้แหละ เดี๋ยวเขาสิว่างมเศร้าอีก <laughs> นะครับนะ นะครับ ถอดมันออกแบบนี้นะจ๊ะ เอามาดูกันว่าไดโอดตัวนี้เป็นยังไงบ้าง นี่นะ นะครับ อยู่ใกล้ๆ R ตัวนี้นะอยู่ใกล้ๆ R 15 โอห์มตัวนี้ ไดโอดตัวนี้ เนี่ยครับนะเห็นไหมเห็นไหม ทีนี้ว่าดูไดโอดนะครับมาดูไดโอดโอ้ยมันก็ซูมโพด อย่างนี้หน่อย นะครับมาดูไดโอดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับไดโอดตัวนี้นะดูนะครับ ขึ้นข้าง สลับขาไม่ขึ้นนะ โอเคนะครับเป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับตัวนี้ ทีนี้ เอาแจ็คมาเสียบดูให้เพื่อนได้เห็นกัน เสียบแจ็คแล้ววัดตรงแจ็คนะครับ มันเป็นอย่างนี้ สลับขา เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นสุดนะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกัน สัญญาณที่มันเข้ามาทางด้าน Input AV แรงจนเกินไป ในกรณีนี้ ไดโอดตัวนี้จะเสียได้ในกรณีเครื่องถูกฟ้าผ่า แล้วสัญญาณไฟแรงดันไฟมันจะมาจาก ในส่วนของเครื่องรับดาวเทียมหรือเอาเครื่องรับดาวเทียมที่มันเสียในลักษณะของการช็อตแล้วมันมีไฟออกมา มันก็จะทำให้ไดโอดตัวนี้เสียหายได้ ไดโอดตัวนี้ค่าเท่าไหร่ทีนี้ มันต้องดูก่อน 9.1 โวลต์ 9.1 โวลต์ 9V1 นะตัวนี้ 9V1 คือ 9.1 โวลต์นะครับ <laughs> หามาเปลี่ยน ต่อไปนะครับต่อไป ว่าสิเบิ่งหนังนี่พี่น้องเฝ้าไว้เบิ่งหนังนี่เบิ่งหนังพระนเรศวรข้างไม่อยู่หัน ซีเนอร์ 9.1 โวลต์ เห็นห้างๆแบบนี้เนี่ยมันอยู่นานนะครับซื้อมา100ตัวเหลือแค่นี้เลยครับ <laughs> เหลือ4-5 อัน ซื้อมาเป็นปีนะครับนี่ เห <laughs> ลือแค่นี้ โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะ เยอะนะ ซีเนอร์ไดโอดนี่ก็จะเรียกเป็นวัตต์ เป็นวัตต์นะ ซีเนอร์ไดโอดนี่เรียกเป็นวัตต์นะครับขนาดตัวก็จะเรียกว่าเป็นวัตต์นะครับนะ แล้วทีนี้ อย่างนี้ละครึ่งวัตต์ อันนี้ละวัตต์หนึ่ง นะ <laughs> นะครับ ไม่ได้เป็นแอมเหมือนไดโอดพวก rectifier นะไอ้พวกนั้นเรียกเป็นแอมนะครับแต่ซีเนอร์ไดโอดมันเรียกเป็นวัตต์ เวลาไปซื้อก็ต้องบอกโวลต์ ถ้ามันไม่ได้พิมพ์โวลต์มาที่ตัวของมันเนี่ยมันจะพิมพ์เบอร์มันจะขึ้นต้นด้วย 1N นะพวกเนี้ยแล้วก็ตามด้วยเบอร์นะครับเราก็เอาเบอร์ไปเทียบโวลต์อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะได้เป็นค่าโวลต์มานะครับถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเราจะได้แดงๆแบบนี้มา ตัวมันจะเป็นแดงๆแบบนี้เลย มันจะเป็นตัวหลอดแก้วแดงๆแบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นซีเนอร์ไดโอดนะตัวนี้นะ 9.1 โวลต์ครับ ตัวเดิมเนี่ย ตัวเดิมตัวเล็กนะครับ เครื่องวัดว่าจะ ตัวนี้วัดหนึ่งว่าจะ <laughs> โอเคนะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆก็ไปเจาะลึกเกี่ยวกับซีเนอร์ไดโอดได้ว่าคิดค้นได้ปีไหนประเทศไหนเป็นผู้สร้างบริษัทไหนสร้างกี่ตัวรุ่นไหนยังไงก็แล้วแต่เพื่อนจะไปดูในส่วนนั้นเอาแต่ตัวนี้นะครับผมเกริ่นนำไปนะครับให้เพื่อน ถ้าอยากรู้ก็ติดตามดูได้เจาะลึกมันได้มันสร้างมาจากอะไรแก้วนี้มันจากแก้วอะไรมาจากแม่น้ำอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวใส่กัน แล้วก็มาดูภาพกัน ทีนี้ก็เอาไดโอดใส่นะครับ ค่อยว่าสิบ่เว้าหลายเลยนี่พี่น้อง ว่าสิบ่เว้าหลายแล้ว มาดูกัน เราต้องมาดูที่นี่นะครับ ที่นี่แหละ การวัดใช้เสียงนี่แหละ ทีนี้มันข้างหนึ่งมันจะขึ้นเยอะแล้วนะทีนี้นะดูนะ โอ้ยหอดบ่เยอะ <laughs> หอดบ่เยอะ โอ้ บ่เปลี่ยนคือข่อยคืดเลยจะหอดพี่ได้แต่ตะเกาไหม มิเตอร์ตัวนี้มัน เดี๋ยวเปลี่ยนมิเตอร์เปลี่ยนมิเตอร์เดี๋ยวรู้เรื่อง ไม่ได้ไม่ได้ไว้นี่กัน เดี๋ยวหลงทางนะครับ มิเตอร์นะครับนะมิเตอร์ ดูนะครับข้างหนึ่งมันจะขึ้นน้อยอยู่นะครับนะดูนะครับมิเตอร์มันขึ้นไม่เหมือนกันนะด้านนี้นะครับนี่นะ นี่วัดไดโอดนะครับ อีกข้างมันขึ้นกับ R นะครับนี่ขึ้นแค่นี้ครับ โอเคนะครับมิเตอร์0 โอห์มนะฮะ เนี่ยครับ ขึ้นแบบนี้ขึ้นข้างหนึ่งมันจะขึ้นมากข้างหนึ่งจะน้อยหน่อยนะ มาถึงนี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นมากหน่อย ครับ เห็นไหม เอามาดูมิเตอร์ตัวนี้ มิเตอร์ตัวนี้ ตั้งคูณหนึ่งเหมือนกันนะครับตั้งคูณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ <laughs> เอาละสิ คืออย่างนี้อีกข้างอีกข้าง เห็นอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมดูนะ เห็นไหม20 โอห์มแล้วของเขาเนี่ย นะครับมาดูตัวนี้ ลืมอ่านค่านะเมื่อกี้นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ เอาปิดใส่ นั่นอะไรนี่ อยู่ตรงนี้ครับ ประมาณ10 โอห์ม19 โอห์มอะไรเงี้ยนะต่างกันนะครับมิเตอร์แต่ละตัวต่างกัน <laughs> เอาละสิ มิเตอร์2ตัวนี้ต่างกันเอาทำไมมันต่างล่ะไฟจากข้างในเนี่ยมันต่างกันไฟมันออกมาต่างกันตัวนี้ออกมา3 โวลต์ตัวนี้มันออกมาโวลต์ 1.5 มันใช้ เฮ้ยมัน พูดถึงมิเตอร์ไปแล้ว ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าผมนอกเรื่อง อ่านก่อนนะครับเดี๋ยวมิเตอร์พูดทีหลังโอเคนะครับหลักใหญ่ใจความอยู่ที่การเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับ ก็ไม่น่าที่จะเกิดปัญหาแล้วล่ะทีนี้มาลองวัดดูนะครับ ในส่วนของเสียงนะครับ ในส่วนของการใช้เสียง นะครับ มันจะไม่ดังแล้วนะครับไม่ช็อตแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ช็อตแล้วนะครับแล้วทีนี้ตัวนี้ลงกาวเนี่ย ตัวเส้นตรงกลางนี้แต่ก่อนนี้มันถึงกัน 3-4 เส้นอยู่เนี่ย ก็ถึงเส้นนี้ เส้นนี้ก็ไม่ร้องแล้วนะครับตัวนี้ลงกาวตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้จากนี้มาถึงกันนะครับ แจ็คตัวนี้เส้นที่ถึงกันตัวนี้กาวนะครับไม่ร้องแล้วนะครับไม่ร้องมั่วแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไม่รู้จะมีภาพหรือเปล่ามาดูภาพกันนะ เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดตรงนี้แล้วเสียบปลั๊กแล้วดูภาพกันนะ
ไปเลยเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
สวด
เรียบร้อยแล้ว
นะฮะแนะนำเลยให้ซื้อรุ่นนี้
ดูได้
ค่ะ
และราคาก็ไม่ได้แรงด้วยแค่990 บาทเอง
ซัมซุงเครื่องนี้ก็จบแล้ว
ใช่ราคาดีแถมเรายังรับประกันสินค้า
นะครับ
ครั้งที่แล้วเรารับประกันให้
ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะครับเพื่อนๆซินเนอร์
3 ปีใช่ไหมครั้งนี้เราอัปเกรดเพิ่มขึ้นค่ะรับประกันสินค้าให้ถึง 4 ปีเต็ม
9 โวลต์ 9 โวลต์
และยังไม่พอเสียใน
<laughs>
1ปีเราไม่ซ่อมให้อย่าหาเราใจร้าย
เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
แต่เราจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้คุณทันที
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไป
ไม่มีที่ไหนเขากล้าให้เฉพาะทีวีไดเรกเท่านั้นที่ให้กับโปรโมชั่นดีๆ
สวัสดี สวัสดีนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
แบบดีๆ